นิทานเรื่อง คาถาเรียกผัว คาถาเรียกเงิน แก้วกับก้าสองสามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานและแยกออกมาปลูกบ้านอยู่แบบส่วนตัว โดยกล้าสามีนั้นทำอาชีพรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ และแก้วภรรยา เธอก็ได้ทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นดูแลบ้านช่อง ดูแลปฏิบัติกล้าผู้เป็นสามี และดูแลเรื่องอาหารการกิน รวมไปถึงแก้วยังดูแลพ่อกับแม่ที่แก่ชราแล้ว ของกล้าผู้เป็นสามีด้วย จึงทำให้กล้าสามีนั้นรู้สึกโชคดีและภูมิใจมากที่ได้แก้วมาเป็นศรีภรรยา รวมไปถึงบรรดาเพื่อนๆของกล้าเองต่างพากันชื่นชมและยินดีกับกล้าด้วย ในเช้าของวันหนึ่ง กล้าที่แต่งตัวในชุดข้าราชการเต็มยศ กล้ากำลังมองหารองเท้าเพื่อหยิบเอามาใส่ พี่กล้า เสียงสดใสของแก้วก็ดังแว่วมาจากด้านหลัง ซึ่งเป็นประตูอีกฝั่งของบ้าน พี่กล้า พี่หารองเท้าอยู่ใช่ไหมคะ แก้วภรรยาเดินมาพร้อมกับรองเท้าหนังในมือ ที่เธอนั้นขัดมันจนสะอาดและเงางาม ราวกับรองเท้าคู่ใหม่ โอ้โหแก้ว พี่นึกว่าแก้ว ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ ให้พี่เสียอีก สามียิ้มหน้าบาน ก่อนที่จะเดินมารับรองเท้าหนังนั้น จากมือภรรยาแล้วนำมาสวมใส่ พี่ไปทำงานก่อนนะ ค่ะพี่ก้า พี่รีบกลับมานะคะ แก้วทำอาหารของโปรดของพี่ก้า รออยู่นะคะ สามีก็ได้ออกไปทำงานตามปกติ ส่วนภรรยาหลังจากที่ส่งสามีเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินกลับเข้ามาที่บ้าน และทำหน้าที่ของตนเอง เพื่อรอสามีกลับมา แก้ว แก้ว แก้วอยู่บ้านไหม หลังจากที่แก้วกลับเข้ามาในบ้านได้ไม่นาน นวลเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียน ก็ได้มาหาแก้วที่บ้านของเธอ นวล นวลมาได้ไงเนี่ย แก้วถามไถ่เพื่อน อย่างคนที่คุ้นเคยกัน เพราะว่านวลเองก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของแก้ว แต่ทว่านวลกับแก้วสองคนนั้นกลับมีนิสัยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าแก้วนอกจากจะเป็นผู้หญิงที่สวยแล้ว แก้วยังเป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำกับข้าวกับปลา ดูแลสามี และยังช่วยสามีทำงานได้ ยามที่สามีนั้นต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งแตกต่างจากนวลที่นอกจากจะสวยอย่างเดียวแล้ว นวลไม่ยอมทำอะไรเลย วันๆนวลก็จะเอาแต่เที่ยว ถามคนนู้นที คนนี้ที ว่าจะได้พบเจอกับผู้ชายหล่อๆ และรวยๆ จากที่ไหนกัน และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เหตุผลที่นวลมาหาแก้วที่บ้าน ก็เพื่อจะให้แก้วคุยกับกล้า เพื่อให้กล้าสามีของแก้วนั้น แนะนำเพื่อนผู้ชายที่รวยๆ ให้กับนวลได้รู้จัก นะแก้ว นะแก้วนะ ช่วยบอกพี่กล้าให้ฉันที ฉันขอไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ กับแก้วและพี่กล้าด้วยนะ เผื่อฉันจะโชคดี ได้เจอผู้ชายแบบพี่กล้าบ้าง นะแก้วเพื่อนรัก ช่วยฉันหน่อยนะ แก้วเห็นแก่เพื่อน จึงได้ตัดบทโดยพยักหน้าตอบตกลงนวลเพื่อนรักไป ทั้งที่ในใจของแก้วนั้น ลึกๆแก้วก็รู้สึกหนักใจ เพราะว่าเธอรู้นิสัยของนวลดี นวลพอแก้วรับปากก็ดีใจมาก นวลรีบออกมาจากบ้านของแก้ว นวลรีบดิ่งตรงไปที่สำนักหมอผี ซึ่งเป็นสำนักหมอผีที่นวลนั้นนับถือ และนวลมาใช้บริการอยู่บ่อยครั้ง เมื่อมาถึงสำนักหมอผี นวลจึงพูดกับหมอผีไปว่า พ่อหมอจ๊ะ วันนี้สักน้ำมนต์เสน่ห์ให้ฉันเยอะๆ เอาแบบเสน่ห์เรียกผู้ชาย คาถาเรียกผัว คาถาเรียกเงินด้วย ค่าครูฉันจ่ายไม่อั้นจ้า หมอผีที่ชื่อหมอดำหัวเราะดังลั่น ก่อนจะบริกรรมคาถาและเริ่มลงมือสักไปที่แผ่นหลังของนวล หลังจากนั้นไม่นาน การสักยันต์มหาเสน่ห์ก็ได้เสร็จสิ้นลง พ่อหมอดำจึงได้พูดกับนวลไปว่า นางหนู ถ้าหากเอ็งอยากได้ผัวรวย เอ็งก็ต้องไปที่ที่คนรวยเขาอยู่ นวลจึงพูดขึ้นว่า พ่อหมอดำจ๊ะ ฉันจะได้ผัวรวยจริงๆใช่ไหมจ๊ะ ฉันดีใจจังเลยพ่อหมอ หมอผีดำจึงตอบว่า แม่นวลอยากได้ผู้ชายรวย ก็ต้องทำตามที่ข้าบอก เอ็งก็ต้องไปที่คนรวยเขาอยู่กัน แล้วเอ็งก็จะได้ผัวรวย เมื่อนวลได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกมีความหวังมาก เพราะนวลหวังว่าจะได้ผู้ชายรวยๆ มาเลี้ยงดูเธอ และไม่นานที่ว่าการอำเภอ ก็ได้มีการจัดงานปีใหม่ขึ้น นวลก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วย นวลแต่งตัวในชุดปาดไหล่สีชมพูอ่อนๆ นวลได้มานั่งข้างๆแก้วและกล้าสามีของแก้ว ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเธอ ทันใดนั้นเอง นายเกรียงหรือว่านายตำรวจอายุน้อย แต่ยศใหญ่ก็ได้มานั่งร่วมโต๊ะด้วย โดยเกรียงนั้นเป็นเพื่อนกับกล้า เสียงซุบซิบของสาวๆที่พูดชมเกลียงนายตำรวจใหญ่อย่างไม่ขาดปาก เธอดูสิ พี่เกลียงน่ะ ทั้งหล่อทั้งรวย ทั้งขยันด้วยนะ ใครได้เป็นแฟนนะ โชคดี มีกินมีใช้ไปทั้งชาติเลยล่ะ ทั้งความหล่อและความรวย เสียงซุบซิบนั้นทำให้นวลที่จ้องจะจับผู้ชายรวยก็ตาลุกวาวขึ้นมาในทันที และเกลียงเองก็ได้หันมามองนวลด้วยเช่นกัน ด้วยความสวยและสะดุดตาของนวล จึงทำให้เกลียงอยากรู้จักกับเธอ แต่ด้วยความบังเอิญ กล้าจึงได้แนะนำเกลียงให้รู้จักกับนวลในฐานะเพื่อนของแก้ว นวลกับเกลียงจึงได้มีโอกาสพูดคุยกันในงานเลี้ยง จนทั้งสองได้ติดต่อกันเป็นการส่วนตัว ทั้งสองได้เริ่มคบหาดูใจกัน เกลียงเป็นผู้ชายที่หล่อและขยันทำงานหาเงิน เมื่อเกลียงกับนวลได้รู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจคบกันเป็นแฟน เกลียงจึงได้ชวนนวลหญิงสาวคนรักให้มาอยู่ที่บ้านด้วย นวลได้รับการดูแลจากเกลียงเป็นอย่างดี แต่ทว่านวลนั้นกลับไม่ทำอะไรเลย นวลไม่เคยซักเสื้อผ้า ไม่เคยทำอาหาร ไม่เคยดูแลเกลียง วันๆนวลก็เอาแต่ไปเข้าร้านเสริมสวยและใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่เคยช่วยเกลียงประหยัดเงินเลย ในเย็นของวันหนึ่ง เกลียงกลับมาจากทำงาน เมื่อเขาเปิดประตูบ้านเข้ามา ก็พบว่า บ้านช่องรกรุงรังไปหมด ถ้วยชามถูกแช่เอาไว้ จนเน่า นวล นวลอยู่ไหม ไม่มีเสียงของนวลเลย นวลพี่กลับมาแล้ว ชายหนุ่มเรียกหญิงสาวคนรัก ทันใดนั่นเอง นวลก็ได้กลับเข้ามาบ้านพอดี นวลมีอะไรกินบ้างจ๊ะ พี่หิวมากเลย นวลไม่ถามไถ่เกลียงเลยสักคำ นวลจึงตอบไปว่า พี่เกลียงออกไปสั่งกับข้าวข้างนอกเถอะ ฉันไปทำผมทำเล็บมา ร้อนจะตายอยู่แล้ว เออพี่เกลียงจ๋า นวลไปสั่งสร้อยที่ร้านเจ๊กิมเอาไว้ พรุ่งนี้ก่อนที่พี่จะไปทำงาน แวะไปจ่ายตังค์ให้นวลก่อนนะจ๊ะ ร้อนจัง นวลขอตัวไปนอนก่อนละ เกลียงหน้าชา หัวใจเต้นแรง กำมือทั้งสองข้างเอาไว้แน่น ผู้หญิงคนนี้นะหรือ ที่เขาจะเอามาเป็นคู่ชีวิต เกลียงคิดในใจ แล้วเกลียงก็ตัดสินใจได้ว่าเขาคงไม่ใช้ชีวิตกับผู้หญิงแบบนี้อย่างแน่นอน เกลียงเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ จนเช้า เขาจึงรีบเก็บข้าวของและออกจากบ้านไป โดยที่ไม่บอกลานวลสักคำ นวลเองไม่รู้ตัวว่าถูกเกรียงนั้นทิ้งไปเสียแล้ว จนเวลาผ่านไปเป็นเดือน เกรียงชายหนุ่มก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลย ปล่อยให้นวลนั้นรอจนแล้วจนรอด นวลทนไม่ไหว นวลจึงเอาเรื่องนี้ไปถามกล้ากับแก้ว พี่เกียงไปไหน ทำไมพี่เกียงทำกับฉันแบบนี้ กล้ากับแก้วจึงตัดสินใจบอกความจริงกับนวลไปว่า นวล นายเกียงมันจากนวลไปแล้ว นวลคงไม่รู้ตัวเองสินะ นวลไม่เคยทำหน้าที่ของภรรยาเลย วันๆนวลเอาแต่แต่งตัวสวยๆ นวลไม่เคยทำความสะอาดบ้าน นวลไม่เคยอยากมีชีวิตกับเกรียง นวลไม่อยากมีลูก ซึ่งเกรียงเขาตั้งใจทำมาหากิน และอยากใช้ชีวิตกับนวล เกียงรับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ เมื่อนวลได้ฟังก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และเกรียงเองก็ไม่กลับมาหานวลอีกเลย และในที่สุดนวลก็ไม่เหลือใครมารักมาชอบอีกเลย ไม่มีเงินใช้ เพราะความเห็นแก่ได้และไม่รู้จักพอ และไม่ยอมปรับเปลี่ยนและปรับปรุงตนเองเพื่อปรับเข้าหาคนอื่น ส่วนแก้วกับก้านั้น แก้วกำลังตั้งท้อง ก้าดีใจมาก และหลังจากนั้นไม่นาน แก้วก็ได้คลอดลูกชาย ทำให้ชีวิตของก้ากับแก้วสมบูรณ์แบบและมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแก้วนั้นทำหน้าที่เป็นภรรยาและดูแลสามีอย่างดี ส่วนสามีก็ทำหน้าที่เป็นช้างเท้าหน้า ภรรยาเป็นช้างเท้าหลัง ทั้งสองคนต่างช่วยกันทำมาหากิน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยความเข้าใจ